หนังที่นะคะมาจากนิเทศเกษตรค่ะ รุ่นที่ 13 นะคะ ก็คือผลงานของชั้นปี 3 นั่นเองค่ะ ชื่อเรื่องว่าจงรักเดอะมิวสิคัลนะคะ สามารถชมฟรีค่ะ วันอังคารที่ 2 พฤษภาคมนี้นะคะ ที่คณะไอทีค่ะ หอประชุมใหญ่นะคะ ซึ่ง ในละครเนี่ยก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ musical ค่ะ เป็นเกี่ยวกับการทำเพลงหรือว่าตัวละครเนี่ยเป็นการเหมือนใช้เพลงเนี่ยมาสื่อถึงว่าตัวละครเนี่ยรู้สึกยังไงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีความที่เป็นธีมของยุค 90 80 ค่ะในการนำเสนอค่ะภาพก็จะมีความแบบเก่าๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้รถไฟ
ใช่ค่ะ มีฉากรถไฟด้วยค่ะ แล้วก็ไป
รถไฟที่ถ่ายที่ลาดกระบัง
ใช่มีสองที่ค่ะ มีทั้งลาดกระบัง มีตรงหัวตะเข้ค่ะ แล้วก็ที่กาญจนบุรีเลยค่ะ
อ๋อสะพานข้ามแม่น้ำแควที่ว่านะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ ในตัวเรื่องนะคะ ก็คือจะมีเหมือนแบบเป็นเหมือนการเล่าเรื่องแบบย้อนกลับหรืออะไรเงี้ยค่ะ ต้องไปติดตาม เพราะว่าเนื้อหามีความน่าสนใจมากค่ะค่ะ
อืม
หนังนะคะของหนูอะค่ะ จะฉายที่รอบบ่ายนะคะ แต่ว่าสามารถถ้าเกิดทุกท่านเนี่ยว่างนะคะ สามารถไปตั้งแต่ตอนเช้าได้ค่ะ จะเป็นผลงานของน้องปี 1แล้วก็ของน้องปี 2ที่เป็นรอบเช้าค่ะ
อ๋อนี่นะ
ใช่อันนี้ค่ะของหนู
2 พฤษภาคมนี้นะ
ใช่ค่ะ
ที่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศเนาะ
ใช่ค่ะตึกไอทีค่ะ
อ๋อ
ค่ะฝากผลงานของเด็กนิเทศด้วยนะคะ
น้องน้อง น้องน้องน้องแสดงหมดนี่เหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นทีมงานค่ะ
เป็นทีมงาน
นักแสดง
แล้วใครเป็นนางเอก
อ๋อนางเอกไม่นี่ค่ะนางเอกแล้วก็เดี๋ยวนางเอกติดธุระค่ะ
ใครใคร
ใช่ค่ะ
นางเอกติดธุระไม่ได้มา
ใช่นางเอกโปรโมทงานอยู่ที่คณะเกษตรอยู่ค่ะตอนนี้
อ๋อ อ๋อโปรโมทงานอยู่โอ้นี่เหรอ
ใช่
แล้วมีไอ้สแกนไหมลูก
สแกนแล้วค่ะ
โอ้สแกน สแกนนี่จะเป็นอะไร
เป็น teaser ตัวอย่างให้ดูค่ะใช่แล้วก็
อ๋อ ที่เสือตัวอย่าง
สามารถติดตามทางเพจนิเทศโชว์เคสได้ด้วยนะคะหรือว่า
ไหนดูดิ
ในการลงทะเบียนล่วงหน้าค่ะ
โอ้นี่เหรออ๋ออันนี้สแกนเป็นอย่างนี้
ใช่
เข้าเว็บไซต์เอ้ยเข้าไอ้เฟซบุ๊กก็ได้ใช่ไหมเลย
ใช่ค่ะ สามารถดูที่เพจนิเทศโชว์เคสค่ะ หรือว่า YouTube นิเทศเกษตร KMITL ค่ะ
แล้วใครเป็นคนถ่ายทำ
ใครเป็นคนถ่ายทำก็คือรุ่นปี 3ทั้งหมดนะคะที่เรียนเกี่ยวกับวิชาภาพยนตร์เบื้องต้นค่ะ
อ๋ออันนี้น้องอยู่ปี 3ขึ้นปี 4 แล้วลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อยู่กำลังอยู่ปี 3ค่ะ
อ๋อเอามายืนเรียงหน้ากันหน่อยดิ
มาเร็วเพื่อนๆ เขาจะโปรโมทหนังให้เรานะ
เออเดี๋ยวจะส่งให้ในกลุ่ม
ค่ะ
เห็นนะ อ่าน้องก็ เขาเรียกว่าอะไรโบกมือทักทายทักทาย
ค่ะ
เออนั่นนะ
มาชมกันเยอะๆนะคะ วันที่ 2 พฤษภาค่ะ
2 พฤษภานะเอนิเทศเกษตรหนังเขาดีนะเนี่ย
เลยนะคะ
ชมฟรีนะลูก
ชมฟรีค่ะชมฟรีแน่นอนค่ะ
อ๋อชมฟรีไม่เสียตังค์นะ
ตลอดงานเลยค่ะ
ตลอดงานเลย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ยำยำ
ที่เข้มข้นก่อนที่เรามาเข้าสู่การพิชิต